กฎระเบียบโบราณ การศึกษาจำท่อง การทดลองโดยไม่เรียนรู้ครับ ถ้าประเทศไทยทำได้สักสามเรื่องนะครับ ปลดล็อกสักสามเรื่องนี้ อนาคตประเทศไทยมีแน่ ทุกวันนี้เราห่วงเรื่องการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับ เราหวังจะเทเงินใส่เข้าไปในระบบอัดฉีดนะครับ กระตุ้นเศรษฐกิจ แต่จริงๆมีวิธีกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีมาก โดยไม่ต้องใช้เงิน คือการแก้ไขกฎระเบียบให้ชาวบ้านทำมาหากินกันได้ง่ายๆครับ หลักสูตรไทยจึงเน้นความรู้ เน้นการท่องจำมากกว่าเน้นสมรรถนะว่าทำอะไรได้นะครับ เน้นการท่องจำมากกว่าการคิดขั้นสูง ต่างประเทศกำลังเปลี่ยนไปสู่หลักสูตรอีกแบบหนึ่งที่เรียกว่าหลักสูตรฐานสมรรถนะ แต่หลักสูตรนี้พอจะเอามาใช้ในประเทศไทยก็ถูกล็อกไว้ ประเทศไทยนะครับจะต้องปลดล็อกวิธีการทำงาน เราชอบทดลองโดยไม่เรียนรู้ ถ้าเราไม่เรียนรู้ไม่มีการทดลองที่เก็บผลมาประเมินแล้วดำเนินการต่อไปให้ดีขึ้น เราจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาประเทศ ที่แก้ยากๆได้นะครับ ถ้าประเทศไทยจะก้าวเดินไปได้ ธุรกิจมีความพร้อมนะครับ รายใหญ่พร้อมมากกว่า รายเล็กก็พยายามในการปรับตัว แต่ถ้าภาครัฐไม่ปรับตัวไม่ปลดล็อกประเทศไทยออกจากสามเรื่องนะครับ ก็คือเรื่องกฎหมายโบราณ การศึกษาจำท่องนะครับ แล้วก็ชอบทดลองโดยไม่เรียนรู้ ประเทศไทยก็ยากที่จะก้าวได้ เรากำลังต้องฝ่าพายุการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อย่างทีมของประชาชาติตั้งไว้นะครับ อย่างที่พูดกันทั้งภูมิรัฐศาสตร์นะครับ ซึ่งอ่อนไหวมาก เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงก้าวกระโดด ลองคิดดูครับ ผู้นำเทคโนโลยี เอ ไอ ของไทยรายหนึ่ง คือ เอส ซี บี เอ็กซ์ ยังตั้งชื่อ ตัวโปรแกรม Generative เอ ไอ ว่าอะไร ไต้ฝุ่นครับ พายุทั้งนั้นนะครับที่จะมาถึงประเทศไทย และการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ ถ้าเราถูกมัดไว้ขยับเขยื้อนไม่ได้นะครับ เราจะไปต่อกันยังไง เพราะฉะนั้นถึงเวลาที่เราจะต้อง unlock ประเทศไทยนะครับ unlock Thailand หัวข้อที่ประชาชาติตั้งขึ้นมาว่าให้ผมช่วยคิดเรื่อง Unlock Thailand คำถามแรกที่ต้องตอบก็คือ แล้วอะไรล็อกประเทศไทย อะไรที่ล็อกคนไทยไว้ ผมคิดว่ามีล็อกจำนวนมากมายนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเซฟที่ปลอดภัยอย่างยิ่ง ถ้าขโมยจะมาขโมยเนี่ยขโมยไม่ได้แน่นอน เพราะเราล็อกไว้หลายชั้นเหลือเกิน ไม่ให้ประเทศไทยขยับได้ง่ายๆ มีเรื่องการเมืองซึ่งยังไม่ได้ยุติยังเป็นเมฆหมอกอยู่นะครับ แต่จะขออนุญาตไม่พูด จะพูดแบบซื่อๆแบบคนไร้เดียงสาเลยนะครับ ว่าไม่สนใจการเมือง แต่มันยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่ ล็อกประเทศไทย และถ้าเราจะปลดล็อกนะครับ เราต้องดูเรื่องต่อไปนี้ ขอยกสักสามเรื่องก็พอครับ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้ เรื่องแรกครับ กฎระเบียบโบราณ การศึกษาจำท่อง การทดลองโดยไม่เรียนรู้ครับ ถ้าประเทศไทยทำได้สักสามเรื่องนะครับ ปลดล็อกสักสามเรื่องนี้ อนาคตประเทศไทยมีแน่ ภาคเอกชนไทยมีความเข้มแข็งนะครับ บริษัทใหญ่มีความพร้อม สตาร์ทอัพ เอส เอ็ม อี มี dynamics นะครับ ขาดแต่กลไกสำคัญที่ไปล็อกธุรกิจประชาชนในการทำหากินไว้ก็คือภาครัฐนั่นเองครับ ภาครัฐเป็นตัวอย่างของการมีกฎระเบียบโบราณครับ กฎระเบียบโบราณนั้นได้เป็นตัวที่มัดประเทศไทยไว้นะครับ เอาตั้งแต่กฎหมายนะครับ คุณพี่นะครับ กฎหมายคนเข้าเมืองอายุ สี่สิบห้า ปี ใช้มาปัจจุบันนะครับ คนต่างด้าวเข้ามาประเทศไทย ต่างประเทศมาลงทุนในประเทศไทย แต่นักลงทุนต่างๆ ที่จะมาลงทุนประเทศไทยนะครับ ต้องรายงานตัวทุก เก้าสิบ วันนะครับ เหมือนกับเราไม่ต้อนรับ ทั้งที่เราทำ scheme ต่างๆ เรื่องวีซ่า เรื่อง long term residence อะไรต่างๆ แต่มันมีตัวที่สวนทางอยู่ นักลงทุนบ่นเรื่องนี้ บ่นแล้วบ่นอีกครับ กฎหมายอายุ สี่สิบห้า ปีนี้ ซึ่งออกในสมัยก่อนหน้านี้ ซึ่งเรายังเป็นห่วงเรื่องความมั่นคง เราก็ยังให้คนต่างชาติไปรายงานตัวอยู่นะครับ และก็ถ้าเกิดมีการ ย้ายสถานที่นะครับ ทุกวันก็จะต้องรายงานตัวทุกวันด้วยนะครับ ก็จะมีความพยายามในการผ่อนปรนแต่เป็นไปอย่างช้ามากครับ มีกฎหมาย ยุคคุณลุงนะครับ กฎหมายเครื่องขยายเสียงอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี จริงๆ เดี๋ยวนี้คนเราดูเหมือนว่าจะเรียกคำว่าลุงง่ายเกินไปนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น เจ็ดสิบสี่ ปีอาจจะไม่ใช่เป็นลุงแล้วอาจจะเป็นรุ่นคุณ คุณพี่ของคุณลุงไปอีกทีหนึ่งนะครับ กฎหมายเครื่องขยายเสียงเมืองไทยบอกไว้ว่ายังไง กฎหมายฉบับนี้บอกว่าใครพูดภาษาต่างประเทศออกไมโครโฟน เช่นตอนนี้ผมใช้ไมโครโฟนอยู่ Hello Test Hello Test นี่แหละครับ มีโทษทางอาญานะครับ นี่คือตัวอย่างกฎหมายที่ออกมาในยุคที่เรายังไม่ไว้วางใจคนต่างประเทศนะครับ กฎหมายการพนันนะครับ กฎหมายฉบับนี้สูงอายุขึ้นไปอีกอายุ แปดสิบเก้า ปี ใครทำโปรโมชั่นชิงโชค ต้องขออนุญาตทุกพื้นที่ครับ นี่ก็คือเหตุผลที่ทำไมเราจึงไม่เห็น บริษัทอย่างโออิชินะครับ ตอนหลังๆมาโฆษณาทำประชาสัมพันธ์ เปิดฝาชิงโชคกันทั่วประเทศอีกแล้ว เพราะว่ามันกลายเป็นเข้าสู่กฎหมายการพนันและมันยุ่งยากมากนะครับทำให้ทำโปรโมชั่นทำยาก และประเทศไทยกำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคแห่งการมี low carbon เราต้องลดการปล่อยคาร์บอน เราต้องรีไซเคิล เราไปสู่เศรษฐกิจ บี ซี จี นะครับ มีเรื่อง เอ่อ Circular Economy แต่เราติดกับกฎหมายค้าของเก่า ซึ่งป้องกันเรื่องโบราณวัตถุต่างๆ การไปตัดเศียรพระเอาไปขายต่อ จึงควบคุมอย่างเข้มข้น ก็ปรากฏว่าซาเล้งนะครับจะเอาของไปขายรีไซเคิลนะครับ พูดตามกฎหมายแล้วก็จะผิดกฎหมายฉบับนี้นะครับ เพราะไปผิดกฎหมายค้าของเก่า ซึ่งต้องขออนุญาตทั้งสิ้นนะครับ เหล่านี้เป็นกฎระเบียบโบราณ และกฎหมายเก่านะครับยังไม่ตาย กฎหมายใหม่ก็เข้ามาเต็มไปหมดเลยนะครับ เราจะเห็นโดยเฉพาะช่วงของรัฐบาลก่อนหน้า โดยเฉพาะช่วงก่อนที่มีสภาเดียวนะครับ ก็จะมีการออกกฎหมายออกมาเต็มไปหมดเลย แต่ละปีออกมา สองหมื่น สามหมื่น ฉบับนะครับ ทบๆไปเราก็จะมีกฎหมายจำนวนมาก บางเรื่องก็เป็นกฎหมายมีประโยชน์ แต่จำนวนมากน่าสงสัยครับ แล้วก็ตั้งภาระกับประชาชนทำให้ทำมาหากินยากนะครับทำให้ต้องไปลำบากขออนุญาต ที ดี ไอ ได้เคยศึกษาว่า มีใบอนุญาตที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจมากน้อยขนาดไหน อันนี้ก็เป็นการศึกษาเมื่อประมาณสัก ห้าหก ปีที่แล้วนะครับ ก็พบว่าขอศึกษาเฉพาะส่วนประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ใบอนุญาต ก็พบว่า หนึ่งพัน กว่าใบอนุญาตนี้นะครับ เกี่ยวข้องกับ process ในการเดินจากโต๊ะนั้นไปหาโต๊ะนี้ ติดต่อหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ เช่นจะตั้งร้านอาหารสักหนึ่งร้าน ขอใบอนุญาตอย่างน้อยต้องหกใบเจ็ดใบ ถ้าจะขายแอลกอฮอล์เพิ่ม ถ้าจะเล่นดนตรีนะครับ ก็จะต้องขออนุญาตเพิ่มขึ้นไปอีก เหล่านี้ทำให้การทำมาหากินของประชาชนยากลำบาก จะทำธุรกิจโรงแรมนะครับ เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว ซึ่งก็จะเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจของไทย ก็จะต้องมีใบอนุญาตต่างๆอีกมากมายนะครับ การ ขอใบอนุญาตที่มากมายเหล่านี้นะครับทำให้ประชาชนนะครับทำมาหากินลำบากนะครับ นอกจากเสียเวลาไปติดต่อราชการถ้าไม่อยากผิดกฎหมายแล้ว การปฏิบัติตามเงื่อนไขใบอนุญาตต่างๆนั้นก็เป็นไปอย่างยากมาก รู้สึกจะมีคนช่วยเลื่อนสไลด์ให้ผมรู้สึกเป็น เอ ไอ ช่วยเลื่อนหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ วิธีที่เราจะทำให้เศรษฐกิจไทยเดินหน้าไปได้ จึงต้องทำเหมือนหลายประเทศเคยทำกัน ก็คือปล่อยให้ธุรกิจโบยบินนะครับด้วยกระบวนการที่เรียกว่ากิโยตินกฎหมาย คือเอากฎหมายต่างๆนะครับ มาจัดการนะครับหลายๆประเทศนะครับ โดยตัวอย่างเกาหลีใต้นะครับ ได้โละกฎหมายประมาณสักครึ่งหนึ่งทำให้ นับตั้งแต่เกาหลีใต้ประสบปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจเหมือนประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เกาหลีใต้กลับฟื้นตัวมาได้เร็วกว่าประเทศไทยมากมายนะครับ เช่นเดียวกันประเทศที่ เราถูกมองว่าเป็นคู่แข่งของเรานะครับ คือเวียดนามนะครับ ก็เป็นอีกประเทศหนึ่ง ซึ่งมีการจัดการใบอนุญาตต่างๆที่มีอยู่มากมาย จนทุกวันนี้เขากลับมาพร้อมดึงดูดการลงทุนและก็เติบโตทางเศรษฐกิจไปได้นะครับ การทดลองการทำกิโยตินกฎหมายในประเทศไทยเคยพบว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในการทำให้การทำธุรกิจง่ายขึ้นนะครับ เช่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เราเคยมีอันดับของการทำ Ease of Doing Business นะครับที่จัดโดยธนาคารโลกนะครับ อยู่ใน ระดับอยู่ที่อันดับ ยี่สิบหก แต่ว่าพอปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ อันดับของเราดีขึ้นมาถึง ห้า อันดับ เพราะว่าเราลดกฎระเบียบต่างๆที่เป็นปัญหา และทาง ที ดี ไอ ก็ศึกษาว่าหากเราดูประมาณ หนึ่งพัน กระบวนการขออนุญาตนะครับ ซึ่งมีเป็นหมื่นกระบวนการเลือกมาสำคัญสำคัญสักประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กระบวนการนะครับ แล้วเราแก้ไขนะครับสัก สี่สิบสาม กระบวนการให้มันดีขึ้น เลิกอีก สามสิบเก้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะทำให้ประเทศไทยมีอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจดีขึ้นได้เลย ทุกวันนี้เราห่วงเรื่องการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับ เราหวังจะเทเงินใส่เข้าไปในระบบอัดฉีดนะครับ กระตุ้นเศรษฐกิจ แต่จริงๆมีวิธีกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีมาก โดยไม่ต้องใช้เงิน คือการแก้ไขกฎระเบียบให้ชาวบ้านทำมาหากินกันได้ง่ายๆครับ เรื่องที่สองครับที่เป็นตัวล็อกประเทศไทยไว้อยู่ ก็คือการศึกษาที่เน้นท่องจำผมขอเรียกว่าเป็นการศึกษาจำแล้วก็ท่องนะครับ เอ่อเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนะครับ เพราะจะทำให้เราไม่สามารถเผชิญกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างรวดเร็ว เพราะเราเรียนรู้ความรู้ที่มันตายตัวที่มันนิ่งอยู่นะครับจากการท่องจำยกตัวอย่างเช่น การเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะครับ เป็นวิชาที่ในต่างประเทศคุยกันว่า เป็นวิชาที่จะเปิดหูเปิดตาเด็กๆได้ โดยการให้ถกอภิปรายกันนะครับ ได้เรียนรู้สาเหตุของการตัดสินใจในแต่ละจุดต่อของประวัติศาสตร์ แต่การเรียนประวัติศาสตร์นะครับ ในประเทศไทยกลับเน้นท่องจำนะครับ ถ้าไปดูตัว เค พี ไอ หรือดัชนีชี้วัดนะครับในการเรียนประวัติศาสตร์ของไทยของหลักสูตรแกนกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็จะเห็นว่ากว่าจะปล่อยให้มีการคิดขั้นสูง คือถกอภิปรายคิดเป็นในเชิงวิพากษ์กันนะครับ ก็ต้องรอจนถึงม หนึ่ง นะครับ และ แม้กระทั่งถึงขั้นนั้นนะครับ ก็มีตัวชี้วัดเพียง สิบหก ตัวนะครับ จาก เจ็ดสิบเอ็ด ตัวทั้งหมดที่เป็นการคิดขั้นสูง เราจึงเรียนประวัติศาสตร์แบบแช่แข็ง เรียนแบบเป็นการท่องจำ และไม่ใช่เฉพาะวิชาประวัติศาสตร์ครับ เราเรียนวิชาอะไรอะไร เราก็อยากให้คนไทยคิดเหมือนเหมือนกัน ขอหยุดตรงนี้สักแป๊บหนึ่งให้ทุกท่านนึกดูถึงวิชาศิลปะ ซึ่งควรเป็นวิชาที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์มากที่สุด ท่าน ซี อี โอ และท่านผู้บริหารนะครับ ทุกท่าน ถ้าเมืองไทยนะครับ เราให้เด็กวาดภาพทิวทัศน์ เด็กจะวาดภาพอะไรครับ ค่อยๆนึกดูนะครับ ตอนท่านเป็นเด็กก็ได้ นึกออกไหมครับ วาดภาพอะไร แล้วหันไปถามคนข้างๆ ท่านจะพบว่าเป็นภาพเดียวกันครับ ภาพเดียวกันคือภาพอะไรครับ ภูเขาสองลูก พระอาทิตย์ออกมานะครับ มีต้นไม้หนึ่งต้นนะครับ มีบ้านหนึ่งหลัง ทำไมเด็กไทยทั่วราชอาณาจักรสามารถวาดภาพภาพเดียวได้ แล้วถ้าทุกคนคิดเหมือนกัน แล้วโลกมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมา เราจะไปอยู่ในโลกรอดชีวิตจากโลกที่เต็มไปด้วยพายุอย่างนี้ได้ยังไงนะครับ จึงไม่ต้องพูดถึงการที่มีโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งนะครับ หาญกล้าจะให้เด็กสอบปากเปล่านะครับ แล้ว อภิปราย keyword สำคัญสำคัญลี้ภัยทางการเมือง เสรีภาพเครื่องแบบนักเรียน มิจฉาชีพดิจิตอลนะครับ ค่าแรงขั้นต่ำ จึงไม่ได้รับการยอมรับเลยในระบบการศึกษาไทย ซึ่งอยากให้ทุกคนคิดเหมือนกัน แล้วถ้าเกิดการศึกษาของไทยอยากให้คนคิดเหมือนกัน เราจะมีนวัตกรรมที่ไปอยู่กับโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากได้ยังไงนะครับ เราจึงเห็นว่าการศึกษาไทยมันแย่ลงโดยตลอดนะครับ และถ้าเป็นอย่างนี้ไปก็รับรองว่าน่าจะไปรอดยาก ถ้าดูการสอบนะครับ คะแนนการสอบนานาชาติของเด็กอายุ สิบห้า ปี ที่เรียกว่าการสอบพีซ่านะครับ ก็จะเห็นว่ามันตกต่ำตลอดมา และตกต่ำมาตลอด ยี่สิบ ปีนะครับ ที่น่าเสียดายก็คือจนบัดนี้ยังไม่ได้เห็นแรงขับเคลื่อนครั้งใหญ่ที่จะ พาประเทศไทยพาเยาวชนไทยนะครับ ฝ่าด่านการศึกษาที่เน้นท่องจำออกไปได้เลย ถ้าเราไปดูในต่างประเทศนะครับ ไปศึกษาประเทศที่การศึกษาดีๆนะครับ เราจะเห็นปรากฏการณ์ตัวหนึ่งก็คือ เกิดการปรับหลักสูตรอยู่บ่อยๆนะครับ เช่น ประเทศสิงคโปร์เพื่อนบ้านของเราที่ตอนนี้เป็นเบอร์หนึ่งของการสอบพิซซ่า ปรับหลักสูตรทุก หก ปีครับ มีทั้งปรับเล็กปรับใหญ่ไปเรื่อยนะครับ และแม้กระทั่งประเทศที่เคยเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับ อีกประเทศหนึ่งอย่างฟินแลนด์ เขาจะปรับหลักสูตรอย่างน้อยก็ สิบ ปีก็จะปรับหนึ่งครั้งนะครับ มีประเทศไทยครับ เราไม่ได้ปรับหลักสูตรมาแล้ว สิบห้า ปี สิบหก ปีไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็นปีที่ สูสีกับปีที่ Apple นะครับออก iPhone รุ่นแรก แล้วตอนนี้ iPhone ออกมาแล้ว สิบหก สิบเจ็ด รุ่นไปแล้วนะครับ แต่หลักสูตรไทยยังคงคุณภาพเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะเราไม่ได้ปรับเลยตลอด สิบห้า สิบหก ปีที่ผ่านมา หลักสูตรไทยจึงเน้นความรู้เน้นการท่องจำมากกว่าเน้นสมรรถนะว่าทำอะไรได้นะครับ เน้นการท่องจำมากกว่าการคิดขั้นสูง ต่างประเทศกำลังเปลี่ยนไปสู่หลักสูตรอีกแบบหนึ่งที่เรียกว่าหลักสูตรฐานสมรรถนะ แต่หลักสูตรนี้พอจะเอามาใช้ในประเทศไทยก็ถูกล็อกไว้ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงการปลดล็อกของประเทศไทย นอกจากปลดล็อกกฎระเบียบแล้ว การปลดล็อกเรื่องการศึกษาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ควรทำอย่างยิ่งนะครับ สุดท้ายครับผมขอมาประเด็นเรื่อง ประเทศไทยนะครับจะต้องปลดล็อกวิธีการทำงาน เราชอบทดลองโดยไม่เรียนรู้ ฟังดูแล้วอาจจะดูงงๆนิดหนึ่งนะครับ เรื่องการทดลองเป็นของดีอย่างยิ่งสำหรับโลกที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วต้องฝ่าพายุนะครับ ต้องทำของใหม่ๆออกมาต้องสร้างนวัตกรรม เราจึงเห็นบริษัทเอกชน ทำการทดลอง เป็นการทดลองที่น่าสนใจ แล้วทำกันอยู่ทุกวี่ทุกวันจนเป็นเรื่องปกติ เช่นในบริษัทด้านดิจิทัลนะครับ จะทำสิ่งที่เรียกว่า เอ บี Test เช่นเวลาเราดีไซน์เว็บไซต์ขึ้นมา เราจะรู้ได้ยังไงว่าคนสนใจเว็บไซต์แบบนี้ เว็บไซต์แบบนี้ใช้ง่ายนะครับ หรือใช้ยาก เขาก็จะออกแบบให้มันมี interface แบบต่างๆกัน เรียกว่าแบบแบบ A กับแบบ B เขาจึงเรียกว่าเป็น เอ บี Test แล้วก็ทดลองกับกลุ่มเล็กๆนะครับ แต่สำหรับผู้ใช้แพลตฟอร์มขนาดใหญ่ ซึ่งมีคนใช้เป็นพันล้านคนเนี่ย การทดลองกับคนระดับร้อยล้านคน ก็เป็นถือเป็นเรื่องง่ายมากนะครับ เขาก็ทดลองกันทุกวี่ทุกวัน เอกชนจึงทำ เอ บี Test ครับ เมืองไทยทำ เอ บี Test กันไหม หรือเราทำแบบเดิม เมื่อตัวอย่างสักครู่ผมบอกว่าหลักสูตรการศึกษาของไทย ทำแบบเดิมมา สิบห้า สิบหก ปีแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้เปลี่ยนแปลง แต่จริงๆ เมืองไทยมีหน่วยงานที่มีนวัตกรรมนะครับทำ เอ บี Test ทำอยู่บ่อยๆด้วย นึกออกไหมครับหน่วยงานไหน ตอนนี้หน่วยงานนี้อาจจะไม่มีเวลามาทำ เอ บี Test เพราะกำลังต่อสู้กันอย่างหนักนะครับ คือตำรวจครับ ถ้าเราเห็นเราจะเห็นกรวยตามถนน ห้ามเลี้ยวขวาตรงนี้ นะครับ แต่วันพรุ่งนี้เลี้ยวได้ วันมะรืนอาจจะเลี้ยวไม่ได้ วันมะเรื่องอาจจะกลับมาเลี้ยวได้อีก นี่คือการทำ เอ บี Test ของตำรวจ แต่การทำ เอ บี Test แบบนี้ไม่เคยรู้ไม่เคยเก็บข้อมูลว่าผลที่เกิดขึ้นเป็นยังไง เช่นห้ามเลี้ยวขวาตรงนี้รถก็อาจจะเลยไปอีกนิดนึงแล้วก็ไปกลับรถกลับมาแล้วรถก็ติดแบบเดิมแต่รถผ่านจุดที่เป็นด่านของตำรวจนะครับหรือป้อมตำรวจนั้นอาจจะผ่านได้เร็วขึ้นนะครับตำรวจก็อาจคิดว่าสำเร็จก็ได้ จราจรของไทยนะครับก็ไม่ได้ทำ เอ บี Test นะครับมีสี่แยกนะครับที่รถติดนานที่สุดและติดได้ทุกวัน บางทีสาเหตุการติดครับคืออะไรบางทีเปิดไฟห้านาทีบ้างสามนาทีบ้างทั้งๆที่มีระบบคอมพิวเตอร์มีระบบ เอ ไอ อยู่แล้วแต่ตำรวจของเราก็ยังเปิดไฟนะครับตามอัธยาศัยตามความต้องการของท่านในแต่ละวันพูดอย่างนี้แล้วนะครับหวังว่าคงไม่เป็นการดึงแขกตำรวจสองฝ่ายซึ่งกำลังตีกันอยู่นะครับให้มาลุมจัดการกับผมนะครับประเด็นที่ผมอยากยกก็คือทำอย่างไรให้ประเทศไทยมีการทดลองแล้วมีการเรียนรู้จากการทดลองไปด้วยนะครับถ้าเราไม่เรียนรู้ไม่มีการทดลองที่เก็บผลมาประเมินแล้วดำเนินการต่อไปให้ดีขึ้นเราจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาประเทศ ที่แก้ยากๆได้นะครับยกตัวอย่างเช่น เรารู้ว่าการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนเป็นสาเหตุสำคัญของการทำให้คนไทยเสียชีวิตปีปีหนึ่งนะครับมีคนไทยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุท้องถนนระดับ สองหมื่น สามหมื่น คนมาหลายปีแล้วคนที่ขี่จักรยานเก่งระดับโลกนะครับขี่มาแล้วทั่วโลกถ้าจะเสียชีวิตไม่เสียชีวิตประเทศไหนเสียชีวิตประเทศไทยนี่แหละครับ เรามีปัญหาเรื่องจราจรเยอะสาเหตุสาเหตุหนึ่งก็คือโครงสร้างพื้นฐานไม่ได้ถูกออกแบบมาดีพอนะครับมีการศึกษาโดยดร.ณภัทร จตุศรีพิทักษ์นะครับนามสกุลคงคุ้นๆท่านนะครับท่านเป็นนัก เอ ไอ นะครับและท่านก็ไปวิเคราะห์นะครับว่า จุดในกรุงเทพนะครับและเมืองใหญ่ๆที่เกิดอุบัติเหตุมีหน้าตายังไงก็จะพบว่ามันมีแพทเทิร์นซ้ำๆอยู่สัก สามสี่ แบบนะครับแบบหนึ่งก็คือมันเป็นจุดที่เป็นสี่แยกแต่มีถนนประเภทหลายเลนกับหลายเลนมาชนกันเช่นสี่เลนชนกับหกเลนเวลาจะเกิดเวลาจะเปิดไฟนะครับก็จะเกิดความโกลาหลวุ่นวายอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือถนนที่มันเป็นแยกแต่มันไม่ใช่แยกแบบตรงไปตรงมามันแยกแบบต้องโค้งไปโค้งมาด้วยนะครับ และอีกจุดหนึ่งก็คือการมีอุโมงค์นะครับอุโมงค์ซึ่ง แสงไฟไม่ดีนะครับเช่นเมื่อลงอุโมงค์ไปมันมืดแต่พอขึ้นอุโมงค์มามันสว่างทันทีจุดพวกนี้ก็จะเกิดปัญหาบ่อยๆและจุดที่จะร้ายมากๆก็คืออุโมงค์ไปผสมกับสี่แยกที่ไม่ได้เป็นเส้นตรงไม่ได้ตัดกันเป็นมุมฉากนะครับยกตัวอย่างเช่นที่แยกเกษตรที่แยกเกษตรนะครับจะเกิดอุบัติเหตุเป็นประจำ แล้วหน่วยงานที่มี ไดนามิซึมสูงๆนะครับรู้ความต้องการตลาดเช่นปอเต็กตึงร่วมกตัญญูก็จะเอารถไปจอดรอไว้เลย แต่ตำรวจแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องก็ปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นโดยไม่มีการแก้ไขปัญหานะครับเพราะฉะนั้นปัญหามันก็เกิดขึ้นซ้ำๆ ทุกวงการนะครับการแก้ไขปัญหาจะต้องเกิดขึ้นจากการวางแผนการลงมือทำการประเมินผลแล้วก็การปรับแผน เพื่อทำให้การทำงานดีขึ้นเรียกว่า Plan Do Check Act พี ดี ซี เอ นะครับทั้งวางแผนสั้นวางแผนยาวนะครับแล้วทบทวน จัดการกัน ดูตัวอย่างง่ายๆครับถ้าจะเปรียบเทียบกรณีปัญหาจราจร ญี่ปุ่นกับไทยทำงานต่างกันยังไงนะครับนี่คือการทำงานของญี่ปุ่นจะเริ่มจากการมีข้อมูลก่อนว่าถนนจุดไหนนะครับเป็นฮอตสปอตเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆนะครับจุดนั้นเป็นจุดที่ควรสนใจคือมองภาพรวมจากสถิติจากเครื่องมือสมัยใหม่นะครับระบุความเสี่ยงและเข้าไปดูหน้างานว่าแต่ละจุดทำไมมันเกิดปัญหาและหลังจากนั้นนะครับก็หาวิธีปรับ ยกตัวอย่างเช่น ที่ญี่ปุ่นนะครับ จะมี สี่แยกนะครับหรือทางม้าลายบางจุดที่เกิดอุบัติเหตุอยู่ซ้ำๆนะครับทั้งที่คนญี่ปุ่นเป็นคนรักษากฎจราจรดีพอสมควรแต่ก็ยังมีคนเสียชีวิตจากทางม้าลายอยู่นะครับเช่นมีทางม้าลายนะครับแล้วมีรถวิ่งมาถึงจุดทางม้าลายด้วยความเร็วสูงเกินไปเช่นสูงเกินกว่า สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวิธีที่เขาแก้ไขก็คือเขาก็เอาสีแดงนะครับมาทาเป็นระยะทางไกลๆก่อนเพื่อให้รถเห็นแล้วก็ชะลอและด้วยวิธีแบบนี้เขาก็ไปประเมินผลแล้วก็รู้ว่ามันลดอุบัติเหตุได้จริงๆเพราะฉะนั้น Plan Do Check Act เป็นของที่ประเทศไทยนะครับจะต้องสร้างนิสัยในการทำนะครับโดยเฉพาะในภาครัฐครับ ผมขอมาสักสองเรื่องที่สำคัญซึ่งผมคิดว่ากระบวนการการ plan หรือการวางแผนอาจจะดีไม่พอเรื่องแรกครับเรื่องการแจกเงินดิจิทัล และไม่ได้เรียนรู้จากบทเรียนต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตเพราะนี่ไม่ใช่การแจกเงินครั้งแรกในประเทศไทยไม่ใช่การแจกเงินครั้งแรกในโลกนะครับ ไม่ไม่ทราบว่ายังจะแจกกันอยู่หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วการแจกเงินกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับคิดกันมาแล้วแทบทุกรูปแบบนะครับตั้งแต่เงินผันคึกฤทธิ์นะครับตั้งแต่เงินกำลังจะหมุนไปสมัยทักษิณหนึ่งเช็คช่วยชาติไปจนถึงเราชนะจนไปถึงสมัยนายกตู่นะครับก็มีเรื่องคนละครึ่งนะครับเที่ยวด้วยกันและรัฐบาลปัจจุบันก็จะทำเงินดิจิทัลครับประสบการณ์ต่างๆนะครับที่จะช่วยทำให้การวางแผนดีขึ้นและทำงานกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นผลสำเร็จก็คือการต้องดูบทเรียนในอดีตไม่ใช่เฉพาะบทเรียนประเทศไทยแต่เป็นบทเรียนต่างประเทศด้วยนะครับในกรณีของประเทศไทยนะครับถ้าไปศึกษาดูก็จะพบว่าตัวคูณทางเศรษฐกิจนะครับที่จะเกิดขึ้นจากการอัดฉีดเงินมันไม่ได้สูงอย่างที่รัฐบาลปัจจุบันคาดการไว้ข้อเท็จจริงจะเป็นยังไงก็คงต้องถึงเวลาทำถึงจะรู้กันแต่ถ้าเตรียมพร้อมให้ดีก็คือต้องไปดูข้อมูลจากอดีตก่อนนี่คือบทเรียนนี่คือข้อมูลนะครับการจะวางแผนให้ดีต้องมีข้อมูลตัวคูณเศรษฐกิจของการแจกเงินนะครับถ้าเป็นการแจกเงินสำหรับคนทั่วไปจะประมาณสัก ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสี่ แถวๆนั้นนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้สูงขึ้นเป็นลมพายุอย่างที่รัฐบาลพูดกันว่าจะหมุนสี่รอบห้ารอบอะไรแบบนั้นนะครับเช่นเดียวกันครับกับกรณีในต่างประเทศลมพายุจากการแจกเงินนะครับก็ไม่ได้เกิดขึ้นยกเว้นเป็นช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำจริงๆตัวคูณของสหรัฐก็คือใส่เงินเข้าไปบาทหนึ่งหรือหนึ่งดอลลาร์จะทำให้เกิด จี ดี พี กี่ดอลลาร์นะครับส่วนใหญ่ก็อยู่ในระดับประมาณหนึ่งหรือต่ำกว่าหนึ่งด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ควรคิดให้ดีนะครับ และการแจกเงินนะครับโดยไม่รักษาวินัยการคลังนะครับก็จะมีตัวอย่างนะครับว่ามีบทเรียนทั่วโลกมาแล้วนะครับว่ามีความเสี่ยงสูงได้มีการศึกษาพบว่าถ้าเกิดรัฐบาลนะครับไม่รักษาภาวะฐานะการคลังให้ดีไปกระตุ้นเศรษฐกิจและหนี้สาธารณะพุ่งขึ้นมา ประเด็นที่จะตามมานะครับก็คือการที่บริษัทเอกชนนะครับจะถูกลดเครดิตเรตติ้งไปด้วยตามการลดเครดิตเรตติ้งของประเทศนะครับซึ่งอันนี้เป็นปัญหาที่น่ากลัวและผมอยากให้คิดในเรื่องนี้ให้รอบคอบมากยิ่งขึ้นนะครับ และอยากให้เห็นบทเรียนของการที่รัฐบาลนะครับชอบไปมีปัญหากับธนาคารกลาง ซึ่งเป็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นแล้วทั่วโลกนะครับก็อยากให้ท่านนายกนะครับ ช่วยปรามปรามทีมงานของท่านนะครับอย่าเที่ยวไปทะเลาะอย่าเที่ยวไป attack ธนาคารกลางซึ่งต่างคนต่างทำหน้าที่นะครับความเห็นต่างกันเป็นเรื่องไม่แปลกแต่บทเรียนในอดีตนะครับในหลายประเทศเช่นในตุรกีไล่ผู้ว่าแบงก์ชาติออกสามคนเพราะว่ารัฐบาลอยากให้ลดดอกเบี้ยนะครับผลก็คือเกิดเงินเฟ้อขึ้นมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในรัฐบาลอังกฤษเองนะครับถ้าเรายังจำกันได้ นายกลิสทรัสนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ในอำนาจสั้นที่สุดคนหนึ่งเลยของอังกฤษนะครับเพราะว่าตอนนั้นต้องการลดภาษีขาดดุลการคลังแล้วก็ไม่ฟังแบงก์ชาติของอังกฤษนะครับไม่เคยปรึกษาหารือด้วยสุดท้ายนายกเองก็อยู่ไม่ได้ครับ ขอฝากอีกเรื่องหนึ่งครับซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ที่รัฐบาลให้ความสนใจแต่ผมคิดว่ากระบวนการวางแผนยังค่อนข้างมีปัญหาครับคือโครงการ Land Bridge นะครับถ้าจะลุยทำ Land Bridge อยากเห็นรัฐบาลคิดให้ดีคิดให้รอบคอบก่อนและมันมีประสบการณ์ทั่วโลกครับเพราะเมกะโปรเจกต์ไม่ใช่เคยทำประเทศไทยเป็นครั้งแรกแต่เมกะโปรเจกต์นั้นทำกันหลายหมื่นหรือเผลอๆใกล้ๆแสนโปรเจกต์แล้วนะครับการศึกษาในอดีตก็พบว่าโครงการแบบไหนมันสำเร็จโครงการแบบไหนมันไม่สำเร็จนะครับ โครงการขนาดใหญ่ถ้าจะไม่สำเร็จมันจะมีสองสาเหตุใหญ่ๆและโครงการขนาดใหญ่เกือบทั้งหมดนะครับไม่สำเร็จนะครับอันนี้พูดถึงในโลกโดยทั่วไปเลยสาเหตุที่ไม่สำเร็จมีร่วมกันอย่างแรกก็คือ มองโลกดีเกินจริงนะครับและก็เมินความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นอย่างที่สองก็คือไม่ใช่การมองโลกในแง่ดีอย่าง เข้าใจผิดแต่เป็นการพยายามปั้นตัวเลขเสกออกมาให้สวยเพื่ออยากจะลงทุนทำโครงการเพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของการทำโครงการใหญ่ๆจึงอยู่ที่การทำ feasibility study หรือการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการนะครับให้ดีนะครับซึ่งกรณี Land Bridge นั้นเราจะพบปรากฏการณ์ที่น่าสนใจก็คือ มีสอง feasibility study ซึ่งมีความแตกต่างกันนะครับในกรณีของ Feas ของกระทรวงคมนาคมเราจะเห็นว่าโครงการ Land Bridge จะให้ผลตอบแทนทางเศรษฐกิจดี สร้างมูลค่าปัจจุบันคือ net present value นะครับประมาณ สองแสนหกหมื่น ล้านบาทในขณะที่การศึกษาของจุฬาที่ทำให้กับสภาพัฒน์นั้นพบว่า net present value มันติดลบคือโครงการนี้จะเป็นโครงการพูดง่ายๆแบบธุรกิจก็คือมันจะขาดทุนนะครับอัตราผลตอบแทนทางเศรษฐกิจนะครับของคมนาคมบอกว่าจะมีผลตอบแทนเศรษฐกิจ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ในขณะที่ของจุฬากับสภาพัฒน์ทำออกมาผลตอบแทนเศรษฐกิจคือเปอร์เซ็นต์เดียวเรียกได้ว่ามันต่ำกว่า ต้นทุนทางการเงินของภาครัฐด้วยซ้ำคือเป็นโครงการที่ไม่ควรทำแล้วถ้าเกิดดูเฉพาะผลตอบแทนทางการเงินจริงๆนะครับมันติดลบด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นก็ขอฝากเรื่องอย่างนี้นะครับให้คิดกันต่อถ้าประเทศไทยจะก้าวเดินไปได้ธุรกิจมีความพร้อมนะครับรายใหญ่พร้อมมากกว่ารายเล็กก็พยายามในการปรับตัวแต่ถ้าภาครัฐไม่ปรับตัวไม่ปลดล็อกประเทศไทยออกจากสามเรื่องนะครับก็คือเรื่องกฎหมายโบราณการศึกษาจำท่องนะครับแล้วก็ชอบทดลองโดยไม่เรียนรู้ประเทศไทยก็ยากที่จะก้าวได้แต่ถ้าเราปลดล็อกสามเรื่องนี้ผมเชื่อว่าประเทศไทยมีของดีๆอยู่มากนะครับอย่างน้อยเราก็มีพระสยามเทวาธิราชที่จะคุ้มครองให้ประเทศไทยเดินต่อไปได้ถ้าเราทำตัวของเราให้ดีไปด้วยครับขอบพระคุณครับ